Handa mayaṃ ovādapātimokkhaggāthāyo bhaṇāma se. Sabbapāpassa akaraṇaṃ การไม่ทำบาปทั้งปวง Kusalasupasampadā การทำกุศลให้ถึงพร้อม Sacittapariyodapanaṃ การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ Etaṃ buddhāna sāsanaṃ ธรรมสามอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย Khanti paramaṃ tapo titikkhā ขันติ คือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง Nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā ผู้รู้ทั้งหลาย กล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง Na hi pabbajito parūpaghātī ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย Samaṇo hoti paraṃ viheṭhayanto ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย Anūpavādo anūpaghāto การไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย Pātimokkhe ca saṃvaro การสำรวมในปาฏิโมกข์ Mattaññutā ca bhattasmiṃ ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค Pantañca sayanāsanaṃ การนอนการนั่งในที่อันสงัด Adhicitte ca āyogo ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง Etaṃ buddhāna sāsanaṃ ธรรมหกอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย